สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโล ไฮโซนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ม้าตัวนี้นะครับ สีมันสวยนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ เอ่อเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สีมันสวยมากเนาะนะครับ ม้าตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ฟานตาเซียนะครับ ตอนแรกว่าจะให้ เอ่อ โปรจอมลงแชมพูนะครับ แต่ว่า ถามโปรจอมแล้วว่าเมื่อวานลงไปแล้วครับ วันนี้ก็เลย อาบแค่น้ำนะครับ เดี๋ยวรอให้โปรจอมแคะกีบให้ดูนะครับ ตอนนี้ หางมัน หางมันนี่แบบ ถ้าไม่ระวังนี่เข้าตาเลยนะเนี่ย เคยไหม ใครที่เคยเลี้ยงม้าน่าจะรู้ดีนะครับ สำหรับ เนี่ย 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 เห็นว่า ถ้าไม่ระวังนี่เข้าตานี่ อื้อหือ เจ็บนะ เจ็บเหมือนกันนะ น้ำตาไหลเลยนะ ต้องระวังครับ ไม่รู้จะระวังยังไงนะ ก็ ถ้าคนเลี้ยงเขาจะรู้ดีครับ ว่าจังหวะที่มันจะสะบัดหางเนี่ย ต้องหลับตาไว้ก่อน <laughs> เคย เคยไหมแบบ มันปัด มัน มันแกว่งหางมาแล้วมันโดนตา แล้วทีนี้มัน มันยังแกว่งมาอีกรอบสองอะ <coughs> ก็คือสมมติว่ามันจะแกว่งหางไป ไปตรง มันคิดว่าจะแกว่งไป สมมติว่ายุง ยุงกัดมันเนาะ มันแกว่งครั้งแรกมันไม่ถึง เพราะว่ามันไปโดนหน้าเราก่อน มันก็แกว่งอีกครั้งที่สอง นะครับ มันก็เลยว่าเหมือนว่ามัน เหมือนว่ามันแบบ ตั้งใจอยากจะให้โดนเรานะครับ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับ ก็คือ มันแกว่งครั้งแรกอ่ะ มันจะแกว่งไปไล่ยุงนะครับ หรือว่าไล่ตรงไหนที่มันอยากจะแกว่งไปอ่ะ ทีนี้มันไม่ถึงมันไปโดนหน้าเราก่อนนะครับ มันก็เลยเอาอีกครั้งที่สอง ครับ ถ้าคนเลี้ยงไม่เข้าใจนี่ก็รู้สึกว่าม้าตัวนี้ แบบ เอ่อ ตั้งใจจะให้โดนหน้าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงมันไม่ใช่ครับ เนี่ยมันก็แกว่งไปตามธรรมชาติของมันนี่แหละครับคือมันอยากจะให้โดนตรงไหนมันก็แกว่งไปเดี๋ยวทีนี้มันก็ไม่โดนนะครับมันไปโดนเราก่อน มันก็แกว่งอีก นะครับ อันนี้บางคนไม่เข้าใจนะครับคิดว่ามันตั้งใจจะให้โดนเรานะครับ ไม่ใช่นะครับ ม้าแบบนี้ถ้าไม่ไม่ลงแชมพูนะครับหรือว่าไม่ อาบน้ำดีๆเนี่ย จะไม่สวยนะ นะครับ เปื้อนง่ายนะครับม้าแบบนี้เปื้อนง่าย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าสีมัน ตัวนี้ สีแบบเนี้ย ภาษาอาร์เจนตินาเขาเรียกเอ่อ มันมีชื่อเรียกนะครับสีแบบเนี้ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยว เช้านี้ โปรจอม เอ่อไม่ลงนะครับเดี๋ยวรอลงแชมพูอีกช่วงบ่ายนะ ถ้า ถ้าช่วงบ่ายเอ่อได้ได้ได้ไปท็อตนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับถ้าถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะได้อาบลงแชมพูให้ดูนะครับตัวนี้
อยากคนก่อน
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย ฮะ
สัญญานักกีฬา
ใส่ยานักกีฬา <laughs> นักกีฬาอะไรเนาะ โอ้ยล้างแผลม้าล้างแผลคนอีกด้วย เป็นยังนี่ลูกตบเหรอ ขึ้นไปตบวอลเลย์บอล อันนี้ก็เป็นยานะครับเอาไว้ล้างเอ่อล้างกีบนะครับเป็นยาที่หมอให้มา ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแชมพูยาใช่ไหม
อืม
นะครับตัวนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเบตาดีนบ่ ตัวนี้
แชมพูยา
แชมพูอ่าตัวนี้ก็แชมพูยานะครับส่วนตัวนี้ก็เบตาดีนใช่ไหม ที่เอาไว้ล้าง แต่
แอลกอฮอล์ป่ะ
มันแอลกอฮอล์บ่มัน
ที่เจอ
อ๋อ ทิงเจอร์นะครับ ไอโอดีน ผมนึกว่าเขาเอา เอ่อตัวยาอย่างอื่นมาใส่ขวดอันนี้นะ เอาไว้ล้างกีบตัวไหนเนี่ยนะ ฮะ กีบนี่บ่ นะครับ ก็คือ เราก็ต้องช่วยเอ่อหมอดูแลด้วยครับ กลุ่มนี้ เอ่อต้อง ต้องทำแผลเป็นเบื้องต้นนะก็คือ สมมติว่า เอ่อตัวนี้นะครับแผลนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือกลุ่มเขาจะ ล้างเองนะครับ นอกจาก มันหนัก จนว่าหมอไม่ให้ล้างเองต้องไปหาหมออันนี้ก็ต้องต้องเอาไปหาหมอนะครับ แต่ถ้าเป็นแผลถลอกเล็กๆน้อยๆหรือว่า เอ่อหมอดูแล้วว่าให้กลุ่มเขาเอ่อล้างได้นะครับทำแผลได้นิดๆหน่อยๆก็ อันนี้ก็ ให้กลุ่มเขาทำนะครับเพราะว่าม้ามันเยอะมากนะครับ เราก็ อาบน้ำลงแชมพูนะครับรอให้มันแห้งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ เก้าโมงนะครับก็จะเอาม้าเข้าคอกนะครับให้ม้ากินหญ้า ไม่เกินเก้าโมงครับต้องม้าต้องเข้าคอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมฝนเริ่มตกแล้ว พูดไม่ทันไรนะครับไม่รู้ว่าตอนบ่ายนี้จะเป็นยังไงนะ ถ้าตกแรงก็คงไม่ได้ไปทอดนะครับ ตอนนี้ม้าเริ่มทอดห้านาทีนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ถ่าย ช่วงที่ม้าทอดนะครับเพราะว่าม้าช่วงนี้มันมันยังไม่นิ่งนะครับ ผมก็เลยต้องคอย เอ่อคอยขี่ด้วยครับคอยจับ รอจับม้าบางทีก็ต้องต้องแบบ รอจับม้าด้วยนะครับ ต้องมีคนรอจับม้าด้วยบางทีผมก็ต้องไปขี่ นะครับ รอให้ม้านิ่งๆกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเอ่อตอนที่ทอดม้าให้ดูนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะดูช่วงทอดม้าก็ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเอ่อ ขั้นตอนนะครับ แต่ละอย่างที่เรา ทำแต่ละวันนะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้ม้าเริ่มทอดห้านาทีนะครับเพิ่งทอดได้ เอ่อ สามวัน สองวันหรือสามวันน่าจะสองวันครับสองวันนี้นะครับ เอา ตัวนี้ขี่ดีนะครับตัวเนี้ยฟานตาเซียตัวนี้ขี่ดี ขี่ดีมากนะครับขี่ง่ายด้วย นะครับ ก็ ใครที่อยากจะดูม้าสีอะไรครับในคอกก็คอมเมนต์มาได้ถ้ามีก็ผมจะถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ ม้าแบบไหน ด่างยังไงนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับ ส่วนวันนี้ก็ดู เจ้าฟานตาเซียไปก่อนนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ครับ อาบน้ำเสร็จแล้ว นะครับ รอให้แห้งนะครับ ส่วน กลุ่มนะครับ ก็จะไปทำคอกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ ของทุกคนนะครับ ต้องมีรถประจำตำแหน่ง นะครับ นี่ก็เตรียมคอกไว้นะครับ ม้าแห้งก็ จะเอาเข้าคอกได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นหญ้านะครับ หญ้าที่เตรียมไว้นะครับ ให้ ก็จะจ่ายประมาณนี้ครับ ไม่จ่ายเยอะนะ นะครับ แล้วก็จะมีหญ้าทีโมทีตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายนะครับ หญ้าทีโมทียังไม่จ่ายนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้เติม คอกสามเราสังเกตได้ว่าจะไม่มีอ่างน้ำตรงมุมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคอก เอ่อที่เตรียมไว้ให้ เจ้าฟานตาเซียนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกของฟานตาเซียนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าก็จะมี เอ่อชื่อนะครับ แล้วก็ อาหารจ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จ่ายสีอะไร ก็ ที่เห็นเลขหนึ่งนะครับ ก็คือเช้าเที่ยงเย็นนะครับ แล้วก็ ทีโมทีนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารที่ สีนะครับ เป็นสี นะครับ สี สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเป็นตัวนี้ใช่ไหม อันนี้สีน้ำตาลบอก อ๋อ อันนี้สีน้ำตาลครับ คือ มันมีชื่อของมันแหละ แต่ว่า คือเรียกให้ง่ายๆนะครับ ให้ให้ให้คนจ่ายเขา เขาจ่ายได้ถูกและก็ง่ายนะครับ สำหรับ กลุ่มที่เวลาจ่ายอาหารก็จะเรียกเป็นสีเป็นสีไปนะครับ ก็จะง่าย นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับ เจ้าฟานตาเซียครับ วันนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่าย ม้าดำให้ดูนะครับ มีคน เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ มีคอมเมนต์มาว่าอยากจะดู ม้าดำนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ